บทเรียนชีวิตหนึ่งโกรินโธตอนที่แปด พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนทรงเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าและพระปัญญาของพระเจ้า วงเล็บสอง ข้อพระคัมภีร์หนึ่งโกรินโธบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบห้า ในข่าวสารตอนนี้เราจะพิจารณาดูก้าวไปอีกขั้นหนึ่งว่าพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนนั้นทรงเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าและพระปัญญาของพระเจ้าอย่างไร ในบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปาโลกล่าวว่า แต่พวกเราประกาศพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนผู้เป็นศิลาที่ให้พวกยูดายสะดุดและเป็นสิ่งที่พวกต่างชาติถือว่าโง่เขลา แต่สำหรับผู้ที่ถูกเรียกนั้นทั้งพวกยูดายและพวกกรีกพระคริสต์ทรงเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าและพระปัญญาของพระเจ้า เลขโรมันหนึ่งพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน ในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในพระคริสต์เราทุกคนล้วนต้องสามารถตอบคำถามนี้ได้ เพราะเหตุใดพระคริสต์จึงจำเป็นต้องถูกตรึงไว้ที่กางเขน ในขณะที่เปาโลประกาศให้แก่พวกกรีกที่ศรัทธาในหลักปรัชญาที่เมืองโกรินโธนั้น เขาย่อมต้องบ่งชี้ว่าเพราะเหตุใดพระคริสต์จึงจำเป็นต้องถูกตรึงไว้ที่กางเขน คำตอบที่เรามักจะได้ยินมากที่สุดคือการกล่าวว่าเหตุที่พระคริสต์จำต้องถูกตรึงไว้ที่กางเขนนั้นก็เพื่อพระเจ้าจะได้ช่วยเราให้รอด หากพระคริสต์ไม่ได้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนแล้วพระเจ้าก็ไม่อาจช่วยเราให้รอดได้ ตามพันธสัญญาใหม่นั้นนอกจากกางเขนของพระคริสต์แล้วพระเจ้าก็ไม่มีหนทางที่จะช่วยผู้ใดให้รอดได้ ให้เรามาพิจารณาดูกันโดยสังเขปว่าเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ ในจักรวาลนั้นมีปัญหาอยู่มากมายหลายประเภทมีปัญหาของซาตานฝ่ายโลกและความบาปทั้งยังมีปัญหาของมนุษย์ด้วย มนุษย์ที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างขึ้นมาเพื่อพระประสงค์ของพระองค์นั้นได้ตกต่ำและมีบาป ปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ยังมีเนื้อหนังและชีวิตธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นทุกสิ่งในจักรวาลก็ได้เก่าแก่ไปคือได้เสื่อมโทรมและเสื่อมเสียไปแล้ว สิ่งใดที่ยังไม่เสื่อมเสียก็ไม่อาจเก่าแก่ไป ความเก่าแก่บ่งชี้ถึงการขาดไปซึ่งชีวิต เมื่อต้นไม้ต้นหนึ่งเติบโตขึ้นมันก็มีชีวิต แต่เมื่อมันเริ่มจะตายมันก็ขาดไปซึ่งชีวิต เนื่องด้วยซาตานฝ่ายโลกและมนุษย์ที่มีบาป เนื้อหนังและชีวิตธรรมชาติทั้งจักรวาลซึ่งครอบคลุมถึงฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกจึงได้เก่าแก่เสื่อมเสียพังทลายและเต็มไปด้วยความตาย นอกจากปัญหาต่างๆเหล่านี้แล้วก็ยังมีปัญหาของกฎเกณฑ์และกฎข้อบังคับต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้แก่มนุษย์เพื่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เหตุฉะนั้นกางเขนจึงได้จัดการกับปัญหาของซาตานฝ่ายโลกความบาปมนุษย์เนื้อหนังชีวิตธรรมชาติความเก่าแก่และกฎเกณฑ์ต่างๆในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้นั้นจึงมีความจำเป็นที่พระคริสต์ต้องถูกตรึงไว้ที่กางเขน ก่อนที่พระคริสต์จะถูกตรึงไว้ที่กางเขนเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ทั้งหมด พระองค์จำต้องสวมใส่นิสัยของมนุษย์ นี่ก็หมายความว่าพระองค์ต้องกลายเป็นมนุษย์คนหนึ่ง กลายเป็นสิ่งทรงสร้าง โดยการกลายเป็นมนุษย์นั้น พระคริสต์ก็ได้กลายเป็นสิ่งทรงสร้าง พระองค์ได้ทรงสวมใส่นิสัยของมนุษย์ ซึ่งไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อตายแทนเรา และหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อความบาปของเราเท่านั้น แต่มีเพื่อแก้ไขปัญหาของซาตาน ฝ่ายโลก ความบาป มนุษย์ที่ตกต่ำ ชีวิตธรรมชาติ เนื้อหนัง ความเก่าแก่ และกฎเกณฑ์ต่างๆด้วย แม้ว่าพระคริสต์จะสามารถไม่ยอมรับการตายโดยการตรึงกางเขนได้ แต่พระองค์ก็ยังคงยอมถูกตรึงไว้ที่กางเขน ตามความเข้าใจของมนุษย์นั้น พระคริสต์ทรงถูกมนุษย์ประหาร แต่ความเข้าใจของพระองค์ที่มีต่อการตายของพระองค์นั้นแตกต่างออกไป ในโยฮันบทที่สิบข้อสิบเอ็ด องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นผู้เลี้ยงอันดี ผู้เลี้ยงอันดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อแกะ องค์พระผู้เป็นเจ้ายังได้ตรัสต่อไปเกี่ยวกับชีวิตของพระองค์ ในโยฮันบทที่สิบข้อสิบแปดว่า ไม่มีผู้ใดชิงเอาชีวิตนั้นจากเรา แต่เราสละชีวิตนั้นเอง เรามีอำนาจที่จะสละชีวิตนั้น และมีอำนาจที่จะรับคืนอีก ไม่ใช่มนุษย์ที่เอาชีวิตของพระองค์ไป แต่พระองค์เองต่างหากที่ได้ทรงสละชีวิตของพระองค์เพื่อเรา ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงเต็มใจที่จะสละชีวิตของพระองค์แล้ว ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์จะประหารพระองค์ แทนที่พระคริสต์จะทรงต่อสู้เพื่อตัวของพระองค์เอง พระองค์กลับทรงต้อนรับความตายแห่งกางเขนนั้น พระองค์ทรงเต็มใจที่จะถูกตรึงไว้ที่กางเขน เพื่อสำเร็จการไถ่ และเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งหมดในจักรวาล พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน ทรงเป็นศิลาที่ทำให้ผู้ที่แสวงหาการอัศจรรย์สะดุด และเป็นเรื่องโง่เขลาต่อคนเหล่านั้นที่เสาะหาสติปัญญา ทว่าสำหรับเราที่เชื่อนั้น พระองค์ทรงเป็นฤทธิเดชและพระปัญญาของพระเจ้า เลขโรมันสอง ฤทธิเดชของพระเจ้า ในกางเขนของพระคริสต์นั้นเราเห็นถึงฤทธิเดชของพระเจ้า ถ้าจะเอาชนะซาตาน ฝ่ายโลก ความบาป มนุษย์ที่ตกต่ำ เนื้อหนัง ชีวิตธรรมชาติ สิ่งทรงสร้างเก่า และกฎเกณฑ์ต่างๆ ก็ต้องใช้ฤทธิเดชของพระเจ้าทั้งสิ้น ยังมีฤทธิเดชอย่างอื่นที่ใหญ่ยิ่งกว่าพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน ในฐานะที่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าอีกหรือ มีฤทธิเดชใดที่สามารถทำลายซาตาน หรือชัยชนะฝ่ายโลกได้อีก มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงมีฤทธิเดชที่จะสำเร็จเรื่องเหล่านี้ได้ ฤทธิเดชนี้ไม่ใช่การกระทำสิ่งต่างๆโดยการตรัส เช่นอย่างฤทธิเดชที่พระเจ้าได้ทรงใช้ในการเนรมิตสร้าง แต่เป็นฤทธิเดชแห่งการตรึงกางเขน ซึ่งก็คือฤทธิเดชแห่งการตายที่อัศจรรย์ของพระคริสต์ นี่ก็หมายความว่าการตรึงกางเขนของพระคริสต์นั้น ได้กลายมาเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า การตายของพระคริสต์ได้กลายมาเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อมาทำลายซาตาน แก้ไขปัญหาของฝ่ายโลก ขจัดความบาป และสิ้นสุดมนุษย์ที่ตกต่ำ เนื้อหนัง ชีวิตธรรมชาติ รวมทั้งสิ่งทรงสร้างเก่าด้วย โดยฤทธิเดชนี้เอง พระเจ้ายังสามารถแก้ไขปัญหาของกฎเกณฑ์ต่างๆด้วย โดยอาศัยการตายหนึ่งเดียวนี้ ซึ่งก็คือการตายของพระคริสต์ ปัญหาทั้งหมดในจักรวาลก็ล้วนได้รับการแก้ไขแล้ว ดังนั้นพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน จึงเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าที่มาลบล้างสิ่งของด้านลบทั้งหมดทิ้งไป และทำให้โครงการของพระองค์สำเร็จลุล่วง เลขโรมันสาม พระปัญญาของพระเจ้า พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนผู้นี้ทรงเป็นพระปัญญาของพระเจ้าเช่นกัน ในการที่จะทำสิ่งใดให้สำเร็จนั้น เราต้องการทั้งฤทธิเดชและสติปัญญา เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่า พระปัญญานั้นมีไว้เพื่อวางโครงการและตั้งพระประสงค์ ส่วนฤทธิเดชมีไว้เพื่อทำให้สิ่งที่ได้วางโครงการและตั้งพระประสงค์ไว้นั้นสำเร็จลุล่วงอย่างครบถ้วน ในแผนการบริหารของพระเจ้า พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน ทรงเป็นทั้งฤทธิเดชของพระเจ้าและพระปัญญาของพระองค์ เราอาจจะมีฤทธิเดชหรือกำลัง แต่ก็เป็นไปได้ที่จะไม่มีสติปัญญาหรือหนทาง ถ้าเรามีฤทธิเดชแต่ไม่มีสติปัญญา เราก็อาจจะใช้กำลังของเราอย่างโง่เขลา ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องการพระคริสต์ในฐานะที่เป็นทั้งฤทธิเดชและพระปัญญา พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนในฐานะที่เป็นฤทธิเดชและพระปัญญาของพระเจ้านั้น สามารถนำมาปรับใช้กับปัญหาของโทสะที่เราเผชิญอยู่ เราทุกคนต่างก็ถูกรบกวนจากโทสะของเรา โดยไม่มีข้อยกเว้น ใครสามารถกล่าวได้ว่าเขาไม่เคยบันดาลโทสะเลย หลังจากที่ได้ประสบการณ์กับการเติบโตในชีวิตสักเล็กน้อย เราก็จะเริ่มเกลียดชังโทสะของเรา และปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากโทสะนี้ ข้าพเจ้ารู้ว่ามีพี่น้องหญิงบางคน ก่อนวันแต่งงานของเธอไม่นานนั้น เธอก็ได้ให้คำปฏิญาณว่าเธอจะไม่มีวันบันดาลโทสะอีก โดยเฉพาะจะไม่มีทางบันดาลโทสะกับสามีของเธอ อย่างไรก็ดี คำปฏิญาณเช่นนี้ล้วนเป็นโมฆะในทุกกรณี ไม่เพียงแต่ในชีวิตสมรสเท่านั้น แต่ในทุกสถานการณ์ที่อยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เราล้วนแต่ถูกรบกวนจากโทสะของเราทั้งสิ้น คริสเตียนเป็นจำนวนมากที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าและแสวงหาพระองค์ ล้วนได้เคยอธิษฐานอย่างนี้ว่า โอพระเยซู พระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้าบันดาลโทสะได้ง่ายเพียงไร พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นพระยะโฮวาห์พระผู้ช่วยให้รอด ข้าพเจ้าทูลขอให้พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้นจากความบาปแห่งการบันดาลโทสะนี้ พระองค์เจ้าข้า โปรดช่วยข้าพเจ้าให้หลุดพ้นจากเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะมีคนเป็นจำนวนมากได้อธิษฐานเช่นนี้ แต่ผลลัพธ์กลับไม่มีสักคนที่ได้รับการช่วยให้หลุดพ้นจากโทสะของพวกเขาเลย ในตัวเราเองนั้นเราไม่มีทั้งฤทธิเดชที่จะมีชัยชนะต่อโทสะของเรา หรือมีสติปัญญา หนทางที่จะมีชัยชนะต่อโทสะนี้ได้ เราอาจคิดว่าการอธิษฐานจะทำให้เรามีฤทธิเดชและสติปัญญา อย่างไรก็ดี แม้เราจะอธิษฐานแล้ว เราก็ยังคงไม่มีฤทธิเดชและสติปัญญาอยู่ดี แต่เมื่อเราร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า รับสู่พระคริสต์และถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต เราก็จะไม่มีปัญหากับโทสะของเรา ในทันใดนั้น เราก็มีทั้งฤทธิเดชที่จะชัยชนะต่อโทสะ และหนทางที่จะจัดการกับมันโดยอัตโนมัติ ฤทธิเดชนี้และหนทางนี้คืออะไร ก็คือการตายของพระคริสต์นั่นเอง มีเพียงพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนเท่านั้น จึงจะมีฤทธิเดชและสติปัญญาที่จะมาจัดการกับโทสะของเราได้ เราอาจจะนำพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนในฐานะที่ทรงเป็นฤทธิเดชและพระปัญญาของพระเจ้ามาปรับใช้กับเรื่องที่เราต้องอดทนได้เช่นกัน เราทุกคนล้วนหวังว่าตนจะเป็นคนที่อดทน ทว่าข้าพเจ้าไม่เคยพบกับคนที่อดทนได้จริงๆเลย เราให้ความล้ำค่าความอดทน และเราก็ปรารถนาที่จะอดทน แต่เรากลับไม่สามารถอดทนได้ อย่างไรก็ดี เมื่อเราประสบการณ์พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน เราก็จะมีความอดทนอย่างอัตโนมัติ พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนผู้นี้ ได้กลายเป็นทั้งฤทธิเดชและสติปัญญาที่ทำให้เราสามารถอดทนได้ ผลลัพธ์จึงทำให้เรามีทั้งกำลังและหนทางที่จะอดทน อันที่จริงแล้ว เราไม่ได้พยายามที่จะอดทน เราเพียงแค่อดทนโดยอาศัยประสบการณ์ที่เรามีต่อพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนนั้น สามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกรูปแบบในประสบการณ์ของมนุษย์ เป็นเวลามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วที่เราไม่ได้ประกาศอย่างอื่นเลย นอกจากพระคริสต์และพระองค์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน ภายในของพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนผู้นี้ มีองค์ประกอบแห่งการเป็นขึ้นและการเสด็จสู่สวรรค์ ดังนั้นเมื่อเรารับสู่พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน เราก็ได้รับสู่การเป็นขึ้นและการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ด้วย กุญแจสำคัญที่จะประสบการณ์การเป็นขึ้นและการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ก็อยู่ในการตรึงกางเขนของพระคริสต์ การตรึงกางเขนของพระคริสต์คือธรณีประตูที่นำเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นของพระคริสต์ กางเขนคือหนทางที่จะประสบการณ์พระคริสต์พร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นของพระองค์ นอกจากการตรึงกางเขนของพระคริสต์แล้วก็ไม่มีหนทางที่เราจะเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ได้อีก เอเฟโซบทที่หนึ่งข้อเก้ากล่าวถึงความชอบพระทัยของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าในพระองค์เอง ในเอเฟโซบทที่สามข้อสิบเอ็ดเปาโลพูดถึงตามพระประสงค์นิรันดร์ของพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งไว้ในพระคริสต์เยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา นอกจากนี้ในเอเฟโซบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ด เปาโลยังได้กล่าวว่า พระเจ้าทรงกระทำสิ่งสารพัดตามที่น้ำพระทัยของพระองค์ได้ทรงดำริไว้ พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนในฐานะที่เป็นพระปัญญาของพระเจ้านั้นมีความเกี่ยวข้องกับโครงการของพระเจ้าตามความชอบพระทัยของพระองค์และก็เป็นไปตามหนทางของพระเจ้าที่จะทำให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จเป็นจริง โครงการของพระเจ้าตามความชอบพระทัยของพระองค์และหนทางที่จะทำให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จเป็นจริงนั้นทั้งลึกซึ้งและล้ำลึก อย่างไรก็ดีเรื่องที่ล้ำลึกเหล่านี้ก็สามารถนำมาปรับใช้กับประสบการณ์ของเราได้ เราได้มองเห็นไปแล้วว่าเมื่อเราประสบการณ์พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนพระองค์ก็ทรงกลายมาเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าและพระปัญญาของพระเจ้าสำหรับเรา เนื่องจากเรามีพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนในฐานะที่เป็นพระปัญญาของพระเจ้าจึงไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเสาะหาหนทางอื่นเพื่อจะทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จลุล่วง ขอเพียงแค่เราประสบการณ์พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนเราก็มีหนทางที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าโดยอัตโนมัติ เราจะมีสติปัญญาอย่างมากในการกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจึงไม่มีความจำเป็นต้องตั้งใจที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือตัดสินใจที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอีกต่อไป การกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ คริสเตียนทุกแห่งหนล้วนอธิษฐานให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ ในท่ามกลางการปรนนิบัติของคริสเตียนนั้นผู้เชื่อก็มักจะอธิษฐานเช่นนี้ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขออย่าให้เป็นไปตามความประสงค์ของเราแต่ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ แต่ไม่ว่าผู้เชื่อจะอธิษฐานให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จไปสักกี่ครั้ง น้ำพระทัยของพระเจ้าก็ยังคงไม่สำเร็จ ถ้าท่านต้องการที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าท่านไม่จำเป็นต้องอธิษฐานว่าขอให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ ตราบใดที่ท่านประสบการณ์พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนพระคริสต์ก็จะกลายมาเป็นสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้แก่ท่านเพื่อสำเร็จโครงการของพระองค์ ท่านก็จะมีพระปัญญาของพระเจ้ามากระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในเวลานี้ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ แต่ผ่านไปไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีหากท่านมองย้อนกลับมาดูท่านก็จะตระหนักว่าท่านมีพระปัญญาของพระเจ้าที่ทำให้โครงการของพระองค์สำเร็จลุล่วงตามน้ำพระทัยของพระองค์จริงๆ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สติปัญญาตามธรรมชาติของท่านแต่เป็นพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนในฐานะที่เป็นพระปัญญาของพระเจ้าต่างหาก เมื่อเราประสบการณ์พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน เราก็ได้ถูกทำให้สิ้นสุดแล้ว ทุกสิ่งที่เราเป็น ทุกสิ่งที่เรามี และทุกสิ่งที่เราสามารถกระทำล้วนได้ถูกทำให้สิ้นสุดไปแล้วอย่างสิ้นเชิง หากท่านต้องการที่จะถูกสิ้นสุด ท่านไม่จำเป็นต้องนำตัวท่านเองไปตรึงกางเขน และกระทั่งไม่จำเป็นต้องนับว่าตัวท่านเองได้ตายแล้ว ขอเพียงท่านได้ประสบการณ์พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน ท่านก็ได้ถูกทำให้สิ้นสุดแล้ว อันที่จริงแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะตรึงตัวเองไว้ที่กางเขน แต่เมื่อเราร้องเรียกพระนามขององค์พระเยซูเจ้าในขณะที่เรารับสุขและประสบการณ์พระองค์นั้น การตรึงกางเขนของพระองค์ก็จะมาสิ้นสุดเรา ทุกสิ่งที่เราเป็นก็จะถูกทำให้สิ้นสุดโดยพระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนผู้นี้ การตรึงกางเขนคือหนทางที่เราจะได้รับการช่วยให้หลุดพ้นจากเนื้อหนัง ชีวิตธรรมชาติและสิ่งทรงสร้างเก่า พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนไม่เพียงแต่เป็นฤทธิเดชเท่านั้น แต่ทรงเป็นหนทางด้วย สำหรับพวกยูดาย พระคริสต์ผู้นี้ทรงเป็นศิลาที่ทำให้สะดุด และสำหรับพวกกรีก พระองค์ทรงเป็นความโง่เขลา แต่สำหรับเราที่ถูกเรียกนั้น พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน ทรงเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าและพระปัญญาของพระเจ้า เพื่อเราจะได้รับการช่วยให้หลุดพ้นจากสิ่งของด้านลบทุกอย่าง เราขอบพระคุณพระองค์ และสรรเสริญพระองค์ที่บัดนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการได้รับความรอด เรายิ่งได้รับความรอดโดยการประสบการณ์พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขน เราก็ยิ่งรับสุขพระองค์ จบตอนที่แปด พระคริสต์ผู้ถูกตรึงไว้ที่กางเขนทรงเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าและพระปัญญาของพระเจ้า วงเล็บสอง จากหนังสือบทเรียนชีวิตหนึ่งโกรินโธโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง